สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้กับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม มื้อนี้ผมก็ ว่างบ้างแน่นอนครับเนาะ บ่ได้ไปตลาดคำเตยครับ ที่ไปตลาดกับ มีแต่งัว ในหงในห้อยที่ว่ามาซื้อขายกันเนาะครับเนาะผมก็เลยบ่ไป มีแต่งัวซุ้มเก่าๆที่เคยเข้าตลาดนะครับ ผมก็เลยบ่ไปเนาะครับเนาะ วันนี้ผมก็พาแฟนเพจแฟนคลับว่าเบิ่งงัวอยู่น้ำคอกนะครับผม งัวสาวน้อยเนาะครับ เรื่องคอเรื่องทองก็ดี ก็ดีแน่อยู่เนาะครับเนาะ เป็นงัวออกสไตล์บราห์มัน ครบเครื่องเรื่องบดๆคือกันครับผม ใบหูก็ดำดีอยู่เนาะครับเนาะสาวน้อยแม่นี่ เป็นงัวสาวน้อย เพิ่นว่าเพิ่นจะขายออก ไปใส่นงใส่นี่นะครับตามมันบ้านเฮานะครับผม ผู้ใดก็ได้ มีหนี้มีสินเนาะครับเนาะ คนถ่ายคลิปก็มีหนี้มีสินคือกันนะครับผม หนี้สินก็บ่หลายเด้อครับคนถ่ายคลิปก็ได้ มีพอประมาณเนาะครับเนาะ วันนี้ผมก็มีงัวสาวน้อยแม่นี่นะครับมานำเสนอแฟนเพจแฟนคลับเนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็จังทักมาโทรมานะครับเด้อ งัวสาวน้อยครบเครื่องเรื่องบดบดดีเนาะครับงัวแม่นี่ เดี๋ยวผมจะพาแฟนเพจแฟนคลับ เบิ้งรอบๆโตจักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่ครับต้นโตเพิ่นเต็มๆเลยเนาะครับเนาะ งัวสิปีก็กลัวเนี่ยครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวสาวซ้ำน้อยเนาะครับเนาะปีกว่าๆขึ้นไป ความสูงที่อยู่ประมาณร้อยสิบห้าถึง ร้อยสามสิบห้านะครับเด้อ ได้อยู่เนาะครับร้อยสามสิบห้าบวกขึ้นไป เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดๆดีครับผมในด้านสีเพิ่นนี่สีออกสีกาแฟนะครับเด้อ โอ้ย โอ้ย สะดุดจังหน่อยครับ นี่นะครับผม ต้นโตเพิ่นเต็มเต็มๆเนาะครับเนาะต้นโตเพิ่นจริงๆอะไร นี่ครับเพิ่นย่างเขามาหานะครับ อืมเพิ่นให้รูปให้คำอยู่เนาะครับเนาะ งัวพึ่งสนสะพายไปบ่โดนโดนนี่ครับผมยังบ่ทันโดนเนาะครับเนาะ ก็สีแค่แน่สีคุณแน่เท่านั้นครับ งัวสนสะพายใหม่ก็ตกใจเนาะครับเนาะงัวน้อยก็ได้ เป็นงัวน้อยอยู่ครับแต่ว่าเครื่องเพิ่นดีเนาะครับเนาะ เรื่องคอเรื่องท้องเพิ่นดีอยู่ อันนี้ เลยผมก็เลยสิมานำเสนอแฟนเพจแฟนคลับเนาะครับตัวนี้ก็ได้ หาเทียแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวสาวซ้ำน้อยอยู่เนาะครับเนาะ มากับราคาทองตลาดตามท้องตลาดนี่เป็นยังไงเนาะครับเนาะงัวสำหรับงัวสาวซ้ำน้อยก็ได้ งัวสาวซ้ำน้อยแม่นี่เพิ่นก็ เอามาเลี้ยงไว้โดนแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นขายแม่มันออกไป แม่เพิ่นท้อง เพิ่นขายแม่เพิ่นออกไปแต่ว่า เพิ่นก็ยังอยากขายอีกอยู่เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นยัง หนี้สินนะครับผม กับบ้านๆเฮาเนาะครับเนาะ ในด้านหนี้สินก็สิพอเข้าใจอยู่เนาะครับเนาะก็คือสิบ่ได้ อธิบายอิหยังมากมายเนาะครับเนาะ นั่นนะครับแข้งขาคอเข้าเพิ่น ลึงคอลึงท้องเพิ่นก็เบิ่งเอาโลดครับผม รอบๆตัวเพิ่นเนาะครับเนาะผมก็ถ่ายแฟนเพจแฟนคลับเบิ่ง รอบๆตัวอยู่ ก็จังพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับลำต้นลำโตเพิ่นยาวดีอยู่เนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ งัวบามันไทยๆเฮาเนาะครับเนาะ ครบเครื่องเรื่องบดกับแม่นี่นะครับได้การดีอยู่ ถ้าอยากได้ ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็ เป็นงัวบามันไทยเฮานี่ก็หายห่วงครับผมปลอดภัยไร้กังวลในด้านเป็นหมันเนาะครับเนาะ คำว่าเป็นหมันบ่มีครับผมสำหรับงัวสาวน้อยเนาะครับเนาะ สำหรับแม่นี่เพิ่นก็สิ เปิดไว้ก็บ่หลายปานใดนะครับงัวสาวซ้ำน้อยแม่นี่ เปิดไว้สามหมื่นหกพันครับผม สามหมื่นหกพันเนาะครับเนาะ นี่นะครับเปรียบเทียบกับตามท้องตลาด ในด้านอื่นๆเนี่ยก็ในด้านหางมกหางดอก ค่าทกค่าถอนเพิ่นก็รับประกันคือกันนะครับผม เพิ่นครับต้นโตเพิ่น แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็จังทักมาโทรมานะครับเด้อ สามหมื่นหกพันครับผม สำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผมแฟนเพจแฟนคลับสนใจก็จังทักมาโทรมาครับผม คลิปนี้จบไปส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ